เนี่ย เดินมาทะเลอะทะล่าไม่ดูตาม้าตาเรือว่ารถเขาวิ่งมาบนถนนพี่ก็มายืนแบบนี้จนเกือบจะโดนชนค่ะโชคดีที่หนุ่มคนขับรายนี้คือคุณกฤษดาทองคำอายุ 31 ปีเขามีสติมีไหวพริบคุณผู้ชมขับมาไม่ค่อยเร็วมากเพราะมันดึกแล้วก็เลยหักรถคือหักหลบทันอ่ะแล้วก็ไม่งั้นนะถ้าหักหลบไม่ทันอะไรจะเกิดขึ้นนี่พี่ชี้ให้ดูเลยนี่คือจุดเกิดเหตุเล่าให้ฟังว่าเที่ยงคืนกว่าๆของคืนวันที่ 4 สิงหาคมพี่กฤษดาบอกว่าขับรถกระบะกลับจากสังสรรค์กับเพื่อนเพื่อกลับบ้านตอนนั้นขับมาความเร็วประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอมาถึง3แยกทางเข้าหมู่บ้านปรากฏว่าเห็นชายคนนี้คล้ายๆกับคนเมาค่ะโผล่ออกมาแล้วก็เดินถอดเสื้อมายืนอยู่กลางถนน กว่าที่คุณกฤษดาที่ขับรถมาอยู่จะเห็นเนี่ยเกือบจะถึงตัวพี่เขาแล้วนะคะเพราะคุณผู้ชมดูมันมืดนะเห็นแบบนี้มันมืดมากเขาตกใจก็เลยหักหลบทันทีแล้วก็ตะโกนด่าออกไปด้วยความโมโหพี่กฤษดาบอกนะคะว่าพอตัวเองตั้งสติได้หายตกใจแล้วก็เลยจอดรถแล้วก็เลยเข้าไปสอบถามพี่ผู้ชายคนนั้นว่าเป็นยังไง
ตะกี้ผม ขอโทษเลยนะ เหมือนกันเกือบจนไอ้
ทำไมมาเดินกลางถนนแบบนี้คุณผู้ชมรู้ไหม
มาหัวไอ้ลูกจากไหนมา
ชายคนนี้ตอบโต้พี่กฤษดากลับออกมาด้วยท่าทีที่สำนึกผิดค่ะแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษขอโพยค่ะ
ไอ้ห้าแยกเนี่ย
ตะกี้ผมขอโทษเลยนะ
เอามีเหรอ
ขอโทษนะไอ้ผมไม่ได้อย่างไอ้เนาะ
สบายสบาย
แต่ว่าตะกี้ตกใจเหมือนกันเกือบจนไอ้
ครับ
และไอ้บอกหัวไอ้ลูกจากไหนมา ขอโทษนะ ครับแต่ไอ้จะเดินปิ๊ก
โอ้เนี่ยค่ะตกใจเหมือนกันนะโอ้
ยังดีนะทำผิดรู้จักขอโทษ
ใช่ คำกลางค่ำกลางคืนแบบนี้เมาก็นอนอยู่บ้านเถอะนะพี่นะ
ฮะ